สวัสดีครับเพื่อนครับ มีเรื่องมาเล่าครับ <laughs> พอดีมีเรื่องอะไรดีๆก็จะเล่าให้เพื่อนฟังอะนะ อย่างที่บอกอะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วกัน เมื่อเช้านี้ผม เปลี่ยนถังแก๊ส ที่บ้านผมเนี่ย ถังแก๊สผมใช้ อ่าสี่ลิตรนะนะสี่กิโล ถังเล็กสี่กิโล รู้ไหมเพื่อนราคาเท่าไหร่ แก๊ส แอล พี จี นะฮะแก๊สหุงต้ม ในครัวเรือนบ้านเรานะ ผมใช้สี่กิโล สองร้อยบาทครับ ตกกิโลละห้าสิบบาท เจ็บปวดครับเจ็บช้ำใจมากเพราะว่า มันเกินไปฮะราคามันพุ่งจนเกินไปอ่ะ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนี่มัน มันปวดตับอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะเพราะว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยผมไปขุดมาเนี่ยเพราะว่าผม เสนอข่าวนำเสนอเรื่องพลังงาน ที่ไม่เป็นธรรมในประเทศเราเนี่ยมาสิบห้าปีแล้วผมทำงานเรื่องข่าวมานะ เรื่องข่าวน้ำมันแพงแก๊สแพงเนี่ย เอาง่ายว่า หลุมแก๊สหลุมน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยผมไปหมดละไปมาหมดละ ไปกับท่านผู้การวินัยเวทเนี่ยไปไปสำรวจนะว่ามันมีจริงมันเยอะจริงนะฮะ ก็ก็เลยอดไม่ได้ที่เล่าให้เพื่อนฟังนะเพราะว่าตอนนี้ บ้านเรามีปัญหามากเรื่องพลังงาน พลังงานพลังงานที่มันไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมแน่นอนเลย แล้วเนี่ย ได้ข่าวหมาดๆเลยเนี่ย ทางปตทเนี่ยนะ พลังงานไทยเพื่อใครก็ไม่รู้เนี่ยนะอัปเดตนะ ผลประกอบการเขาครับ ได้กำไร หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทครับ อัปเดตนะ หกเดือนแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยกำไรนะ หกหมื่นสี่พัน สี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทครับ จะบอกให้ มันปวดตับไหมกำไรเขามหาศาลแล้วเงินเดือนของ ซี อี โอ ของเขานะขออนุญาตเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันมันเป็นข้อมูลเปิดนะ เงินเดือนของประธาน บริหารปตท ซี อี โอ นะ เดือนละ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับเฉพาะเงินเดือนนะ สิบเอ็ดล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โบนัส สามล้านหนึ่งแสนสองพัน บาท แล้วก็มีกองทุนเลี้ยงชีพอีก กองทุนเลี้ยงชีพอีก หนึ่งล้าน เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่อันนี้ข้อมูลจริงข้อมูลเปิดเผยนะฮะเพื่อน ดูดิ แล้วประชาชนชาวไทยอ่ะค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาท เห็น เห็นประกาศว่าเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทนะ เห็นประกาศนะจะประกาศประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเดือนกันยายน กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ สี่ร้อย บาทขึ้นแน่เขาว่างั้นนะ ในขณะที่เบี้ยคนชราบ้านเราอ่ะเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่น้ำมัน สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทเงินเดือน ปวดนะปวดปวดตับนะเก็บมาเล่าฮะไม่ได้อิจฉาเขาหรอกฮะเพราะว่าเขากำไรขึ้นทุกปีทุกปีผลประกอบการไตรมาสที่สองเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย กำไรสุทธิประมาณ สามแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อืม เฮ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอไปฮะนับตัวเลขผิดกำไร สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเออ สามหมื่น ครับไม่ใช่ สามแสน ไตรมาสที่สองนะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน เฮ้ย สามหมื่นดิโอ้ผมก็สับสนตัวเลขเลยมันรวยมากจนจนปวดตับอ่ะ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทอืมเพราะว่าผมทำข่าวนี่ผม ส่วนใหญ่จะจะข้อมูล ข้อมูลแบบ สดๆเนี่ยผมไม่ได้เตรียมไงไม่ไม่ได้แบบมาตั้งใจนู่นนี่นั่นผมผมก็เลยอาจจะ อาจจะผิดพลาดนิดนึงก็ขอโทษนะแต่ว่าก็แก้ไขนะ ว่ามันเป็นข้อมูลจริงที่ผมไปค้นมาไปขุดมาเนี่ยเนี่ยบอกให้ เอาง่ายว่านอกจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยปตท.เนี่ยเขายังมีแผนการลงทุน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทกับความมั่นคงด้านพลังงานให้แก่ประเทศนู่นนี่นั่นบาบาวานไปเอาง่ายว่า กำไรเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีในช่วง ช่วงเนี้ยช่วงเดือน ช่วงเดียวกันของของเดือนเนี่ยของไตรมาสที่สองเนี่ยกำไร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจะบอกให้ผมก็เลยโอ้โหแล้วก็มีข้อมูลน่ะ ข้อมูลที่มาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยนะ ประเทศเราเนี่ยเพื่อนที่เขาบอกว่าไม่มีน้ำมันมีก็มีน้อย เราต้องเอานำเข้าน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัด เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเรานำเข้าเราผลิตเองได้จะได้น้อยมาก หรือผลิตมาก็ไม่มีคุณภาพ ที่เราส่งออกนี่น้ำมันไม่มีคุณภาพพ่อมึงตายโกหกครับน้ำมันไทยนี่เป็นน้ำมันที่ดีที่สุดครับพิสูจน์มาแล้วผมมีผลวิจัยด้วยบอกให้แล้วตอนนี้เนี่ยนะจะเล่าให้เพื่อนฟัง ปิโตรเลียมของประเทศไทยเนี่ยที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้าล้านลิตรต่อวันครับนี่สำรวจ สำรวจเมื่อปีห้าสี่นะจะบอกให้เนี่ย นะครับแล้วต่อมา ปีเดี๋ยวนะ ปีอัปเดตเนี่ยนะ สำรวจได้อัปเดตอ่าปีปีปีห้าสี่ปีห้าสี่อัปเดต ผลิต น้ำมัน ผลิตแก๊สนะได้ สาม สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อัปเดตผลิตแก๊สเพิ่มขึ้นอีก อันนี้เฉพาะแก๊สนะ ไม่ใช่น้ำมันนะ สาม สามพันแปดร้อยล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับ จะบอกให้มันมันปวดตับมันผลิตมากอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ ก๊าซธรรมชาติของเราเนี่ยก็ ส่งไปขายต่างประเทศนู่นนี่นั่นบาบาบาเยอะแยะหมดเลย จะบอกให้ แล้วก็ที่ผมไปขุดมาให้ให้ให้เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะไทยผลิตน้ำมันอันดับที่สามสิบห้าของโลกผลิตแก๊สได้อันดับที่ยี่สิบเจ็ดของโลกครับ เอาง่ายว่าเราผลิตเนี่ย จากสองร้อยยี่สิบสี่ประเทศที่ส่งออกน้ำมันเนี่ยนะ เราได้อันดับที่สามสิบห้า น้ำมันนะอันดับแก๊สก็อันดับที่ยี่สิบเจ็ดของโลกเราผลิตได้เยอะกว่าบรูไนครับ ในขณะที่บรูไนเนี่ย เป็นประเทศที่เศรษฐีน้ำมันใช่ไหมบรูไนนะแพ้เราครับเพื่อนแพ้เรานะบอกให้ แล้วอัปเดตนี่ผมอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ยอ่ะปีสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสี่เนี่ยเนี่ยปีหกห้ายังไม่สำรวจนะเดี๋ยวไปกดให้ดูแต่ปีห้าห้าสี่ที่มีข้อมูลเนี่ยนะไทยผลิตน้ำมันได้อันดับที่สามสิบสามของโลกครับขึ้นมาอีกนะแก๊สนี่อันดับที่ยี่สิบหกของโลกครับ ส่วนบรูไนเศรษฐีน้ำมันเนี่ยผลิตน้ำมันได้ที่ อันดับที่สี่สิบเจ็ดของโลกก๊าซนี่อันดับที่สามสิบห้าของโลกครับ จะมีคนสักกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยเนี่ยที่จะรู้ความจริงฮะ เอาตรงๆนะคุณรู้ป่ะใช่ไหมถ้า รู้ก็รู้แบบข้อมูลเทียม อะไรก็เทียมไปหมดอ่ะเขาตอแหลเขาโกหกอ่ะเพราะว่าขาดแคลนไม่มีน้ำมันต้องนำเข้าผลิตก็ผลิตได้ไม่มากโอ้โหแห่งบัตรซบชิบหายแล้วแม่งส่งออกทำไมใช่ไหมถ้าไม่ดีจริงส่งออกไม่ได้หรอก แล้วราคาน้ำมันเมื่อเช้าเนี่ยนะจะบอกให้ อ่าไฮพรีเมียมดีเซลเนี่ย เอส บี บี เจ็ด เนี่ย สี่สิบหกจุด สิบหก สตางค์ครับ สี่สิบหกจุดหนึ่งหก ลิตรหนึ่งอ่ะ สี่สิบหกบาทนะลิตรหนึ่งอ่ะเออแล้วก็ไฮดีเซล เอส บี เจ็ด นะ บี เจ็ด เนี่ย สามสิบสี่จุด เก้าสี่ ต่อลิตร นะครับไฮดีเซลธรรมดานี่ก็เออโอเคราคาเท่ากัน สามสิบสี่จุดเก้าสี่ ต่อลิตร ไฮดีเซล บี ยี่สิบ เนี่ย บี ยี่สิบ นะ สามสิบ สี่จุดเก้าสี่ ต่อลิตร แล้วก็แก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า นี่ สามสิบสองจุดสามสี่ ต่อลิตร อี ยี่สิบ สามสิบห้าจุดสามสี่ ต่อลิตร เก้าหนึ่ง สามหกจุดหนึ่งแปด ต่อลิตร เก้าห้า สามหกจุดสี่ห้า ต่อลิตร เห็นไหม ราคามันดีนะ รวยดีนะ อย่างที่บอกที่มาเล่าว่าผม ผมไป เปลี่ยนถังแก๊สเมื่อเช้าอ่ะ สี่ลิตรน่ะ สองร้อยบาทน่ะ สี่ลิตรน่ะ ตกลิตรละห้าสิบบาท ในระหว่างที่แก๊ส แอล พี จี ที่ปั๊มเนี่ยผมว่า สิบสาม บาทกว่านะ สิบสาม บาทกว่าละ สิบสามจุดเท่าไหร่ไม่ ยัง ยังไม่รู้ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปเติม ก็เก็บมาเล่าครับ เพราะว่า มันเป็นความเหลื่อมล้ำ เป็นความไม่เป็นธรรมด้านพลัง ด้านพลังงานอย่างร้ายแรงครับ เราผลิตออกส่งออกไปขายเมืองนอกนะ แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่น้ำมันก็กำไรเอากำไรเอากำไรเอากำไรมหาศาลกำไรจน จนป่วยอ่ะ เออ แล้วทำไมอ่ะ ประชาชนจึงต้องใช้พลังงานแพง ต้องใช้น้ำมันแพง ผมก็ไม่รู้นะ รู้ แต่พูดไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะพูดไปก็งั้นๆเนี่ย ก็ไม่รู้จะว่าไงฮะ เก็บมาเล่าฮะก็ หาจักรยานมาขับดีกว่าเพื่อนนะ หรือว่าถ้ามีตังก็ซื้อรถ รถใช้ไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าก็ดีนะ ผมว่ารถไฟฟ้าใช้ได้ ถ้าผมมีเงินผมก็ซื้อรถไฟฟ้าใช้ละ อืม ประหยัดดี น้ำมันก็คงไม่ไหวแล้วแหละ มันเกินไปแล้ว มันแพงจนจับต้องไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ก็ เดี๋ยวอัปเดต เดี๋ยวจะไปหลุมน้ำมันมาอีกทีนึง แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นไงบ้างนะ เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้ว ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว มีมากมายมหาศาลนะ โอ้โห ผม ถ้าตามผมนะไปขุดดูแล้วกัน ใน TikTok ก็มี ใน YouTube ก็มีนะ ใน YouTube ผมก็ทำข่าวเรื่องพลังงานมาเยอะ ไปหลุมนู่นหลุมนี้ถ่ายทำให้ดูจัดๆเลยนะฮะ อ่า ใน YouTube ผมก็ YouTube ช่องพลทหารมโนกลางประพันธ์นะ อ่า แล้วก็ติดตามผมไปแล้วกัน มีข่าวอะไรดีๆ เก็บมาเล่านะฮะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เรียนผ่านนะครับ ก็ข้อเท็จจริงครับ ไม่ได้โกหก ของจริงบ้านเรามีน้ำมันเยอะแยะนะครับ เยอะมาก แต่ว่าเราใช้ของแพง เพราะอะไร ผมไม่รู้ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสครับ เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ หาจักรยานมาครับ ใช้จักรยานออกกำลังกายครับสวัสดีครับ มโนกนอกครับ สวัสดีครับ บุญรักษาครับ